หนึ่งพันห้าร้อย บาท คูณเจ็ดมาอีก หมื่น กับอีกห้าร้อย บาท คูณแปดมาอีกอ่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะทุกคน คูณเก้ามาอีกเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คูณสิบก็ยังมาอยู่ครับผม หนึ่งพัน เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือ Lucky Piggy ที่มีอัตราชนะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยมากๆนะครับเอาละครับเกมนี้จะเป็นยังไงก็ฝากคุณผู้ชมรับชมกันให้จบด้วยนะคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมของ Lucky Piggy ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตเรียกว่าหมูทองแล้วกันนะเกมนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมเห็น เพื่อนๆนะครับที่เล่นเกมนี้ก็ถือว่าแจ่มอะ <laughs> เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห scatter สามตัวนะครับไม่พอเกมนี้ใช้ scatter สี่ตัวนะทุกคน โอ้น่าเสียดายมากๆครับผมจังหวะนี้ลุ้นอีกแล้ว scatter ยังไงมาหรือเปล่าโอ้โหวายมาอีกแล้วครับผมอ่าสวยๆอยู่นะได้มาสี่ร้อยบาทคูณสามว่ายังไงครับผมลุ้น scatter ด้วยนะทุกคนหนึ่งตัวโอ้โห เป็นวายมาแทนนะครับผมมาถือว่าใช้ได้อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทยังไงผมลุ้นตัวเดียวเท่านั้นมาไหมโอ้โหไม่มาทุกคนแต่ว่าเพชรเข้าจังหวะนี้โอ้โห สี่พัน บาทสวยๆก็มาเลยครับผมได้ลุ้นแบบยาวๆเลยนะทุกคนโอ้โห <laughs> โอ้ยแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมน่าเสียดายมากๆทุกคนสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนไปผมปิดไปที่ ห้าพัน กับอีกสองร้อยบาทเป็นเงินรางวัล super mega สวยๆทุกคน ไปผมลุ้นกันต่อโอ้โห scatter มาดีจัดๆแต่ว่าจะมาครบหรือเปล่าโอ้โหมาไม่ครบอีกแล้วครับผมแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่ายังเข้าอยู่สี่ร้อยบาทจังหวะนี้อยู่ที่คูณสามนะทุกคนคูณสามโอ้โห มาแบบแจ่มแมวมากๆครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทอีกหนึ่งตัวเขาเขียนว่า scatter อีกหนึ่งตัวโอ้โหมาให้สองตัวเลยทีเดียวก็มาดิครับผมโคตรเอาเรื่อง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้มาลุ้นกันยาวๆคูณห้ามาอีกห้าร้อยบาทนะครับคูณหกว่าไงคูณหกก็ยังแจ่มแมวใช้ได้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีกสี่สิบ บาทนะครับผมโอ้โห คูณเจ็ดมาอีก สี่พันสองร้อย บาทครับผมคูณแปดโอ้โหคุณผู้ชมไหลโคตรยาว สองพันสี่ร้อย บาทคูณเก้าโอ้ยคูณเก้าไม่มาเลยครับผมแต่ว่าโคตรจะสวยโคตรจะเอาเรื่องแจ่มแมวมากๆครับผมปีไปที่เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ตัวเลขก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห ใช้ได้อยู่นะหมูทองหรือว่า lucky piggy นะทุกคนใครไม่เคยลองไปลองดูได้นะครับผมเกมนี้แนะนำเลย ไปลุยกันต่อ ก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆตอนนี้เป็น super mega นะคุณผู้ชมสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ไม่ใช่สิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทจะมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บ้าบออะไรแล้วบอย แอนด์เดอะแก๊ง <laughs> โอ้ยขออภัยด้วยทุกคนตาลายนะผมอ่าน หนึ่งพัน เฉยเลยจาก หนึ่งหมื่น ไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหคูณสองไม่มานะผมเหลือโอกาสอีกเจ็ดครั้งนะครับผมคูณสองมาสี่ร้อยสี่สิบบาทคูณสามมาอีก หนึ่งพัน กับอีกห้าร้อยบาทคูณสี่มาอีกสี่ร้อยบาททุกคนคูณห้าโอ้โหคูณห้าไม่มานะครับผมแอบเสียดายเล็กๆเหมือนกันวันนี้เราสตาร์ทที่ทุนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ปิดไปที่ สองพันสามร้อย กับอีกสี่สิบบาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตสวยๆทุกคนแจ่มแมวสุดๆโอกาสเหลือห้าครั้งนะครับผมเหลือสี่ครั้งไปแล้ว จังหวะนี้คูณห้ามาเจ็ดร้อยกับอีกห้าสิบบาทโอ้โหไม่ไหลเฉย เกมนี้ก็จะเก็บตัวคูณขึ้นไปเรื่อยนะทุกคน ไปผมคูณหกมาเก้าร้อยหกสิบบาท ทุกคนครับผมเหมือนจะเริ่มเงียบไปแล้ว <laughs> ยังไงครับผมเนี่ย โอ้ยการหมุนครั้งสุดท้ายท้ายสุดไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทคูณเจ็ดมาอีก หนึ่งหมื่น กับอีกห้าร้อยบาทคูณแปดมาอีกอ่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะทุกคนคูณเก้ามาอีกเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทคูณสิบก็ยังมาอยู่ครับผม หนึ่งพัน บาทคูณสิบเอ็ดไม่มาโอ้โหคุณผู้ชมถือว่าโอเคอยู่นะปิดท้ายได้สวยมากๆครับผม โอ้ยสวยงามใช้ได้สำหรับเกมนี้นะครับผมใครไม่เคยลองแนะนำเลยนะคุณผู้ชมเป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับผมโอ้ยแจ่มแมวสุดๆรางวัล super mega ไปแล้วนะครับผมโอ้ยคุณผู้ชมครับยังไงเนี่ยปิดไปที่เท่าไรปิดไปที่เท่าไรปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กับอีกสิบเก้าบาทสวยๆเลยครับผมโอ้โหเงินรางวัลรวมของเราเลยครับผมเงินรางวัลรวมปิดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับอีกสามสิบบาทโอ้โหแจ่มแมวสุดๆครับผมสำหรับเกมนี้นะ Lucky Piggy นะครับโอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคน Boy and the Gang นะครับผมไม่ใช่ Boy and the Gang ช่วงนี้แบบเบอร์เบอร์มากๆนะครับฝนตกนะคุณผู้ชมตากฝนนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลาฝนตกก็แบบหลบนิดนึงนะทุกคนอย่าไปเสี่ยงนะครับผมเดี๋ยวป่วยมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มแน่นอน <laughs> เหมือนผมตอนนี้นะโอ้โหพูดผิดพูดถูกนะครับยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งครั้งหนึ่งทีนะครับผมโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกระผมบอย แอนด์เดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ